หลุดทหารเขมรลอบเปิดเส้นทางแนวรบเขาพระวิหารสะพัดรถไฟกัมพูชาขนอาวุธลับมาจากท่าเรือค่ะ เขมรโป๊ะไม่หยุดนะคะคุณผู้ชมอยากเป็นอินฟลูใจจะขาดค่ะล่าสุดหลุดคลิปเส้นทางแนวรบบริเวณเขาพระวิหารออกมาโดยเป็นคลิปการเดินทางไปยังฐานนะคะซึ่งอย่างที่รู้กันคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ไทยยึดภูมะเขือมาได้ก็ทำให้ทหารเขมรเนี่ยขาดเส้นทางที่สะดวกที่จะลำเลียงกำลังพลแล้วก็อาวุธแถมทหารเขมรยังใส่รองเท้าแตะกันเกือบหมดโดยคาดว่าน่าจะกลัวเหยียบกับระเบิดของตัวเองไปชมคลิปกันนะคุณผู้ชมแล้วถ้าใครเนี่ยทราบพิกัดในคลิปแบบเป๊ะๆแปะข้อมูลเพิ่มเติมให้พี่ๆทหารไทยได้นะคะ
តទៅមុខទៀត។
และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจค่ะโดยหลังจากที่การปะทะกันจบลงโซเชียลกัมพูชานะมีการแชร์ภาพแล้วก็คลิปที่กองทัพกัมพูชาทยอยกันเติมกำลังพลและขนอาวุธมากมายไปยังฐานแนวหน้าโดยต้องบอกว่าเยอะมากๆจริงๆนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคลิปที่เป็นรถไฟกัมพูชากำลังขนวัตถุปริศนาปิดผ้าใบอย่างมิดชิดมาจากท่าเรือสีหนุวิลด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะเช้าวันนี้ค่ะเพจ Army Military Force นะคะยังได้มีการลงคลิปเหตุการณ์ สี่ กันยายนเช้าตรู่วันนี้ทหารเขมรเดินฝ่าทุ่งหญ้าในจังหวัดอุดรมีชัยส่วนที่รถเข้าไปไม่ถึงไปยังฐานแนวหน้าก็จะเห็นได้นะคะว่าในคลิปเนี่ยหมอกหนามากแต่เอ๊ะเขมรลืมควันพิษไปซะงั้นเดินแบบไม่ใส่หน้ากากแต่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยฮะสงสัยหมอกพิษเสียมจะดีต่อสุขภาพเฉยเลยค่ะ